เต็ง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 
จัดการเก็บพี่น้อง รออะไรอะคะ มากรีดยางพี่น้อง พ้อเห็ด ส่องลงมาแต่เทิงพู้นพี่น้อง บางยาหั่น เห็นน้องเอ้ย เห็ดปวกตาบ เดินดินนะคะ เก็บเห็ดนำพี่น้อง
กับข้าวเช้าครับ
ยางก็บ่ทันได้กรีดแล้ว เหลือสองสามแถวพี่น้อง พากันพ้อเห็ด
เขาว่าซ่าบ่ได้ใด
หยัง
บวกดึงลงคืนเขาว่า
อ้าว พี่น้องเอ้ย เอฟซีทุกท่านนะคะ ของยายเตื่อยเด้อค่ะเด้อ
ฝากช่องน้อยๆ
เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ยายเตื่อยชวนมาเก็บเห็ด เฮ็ดแล้วเนาะมาจับให้แน่เร็วๆนี่มาจับกล้องให้น้องแน่เร็วๆอายคนรอ เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งนำ หิวข้าวบ่อ้าย